ได้ขนมปังได้เหรียญมาเลยค่ะทุกคนขนมปังก็ดีนะรองท้องระหว่างทางแป๊บเดียวก็เจอน้องพาราดิอุสแล้วว้าว หนีกัน เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันไล่จุกตด ข้างหน้ามันมี teleport นะคะทุกคนเราอาจจะใช้ teleport ไปใกล้ๆแล้วก็บินต่อไปนะคะทุกคนคือถ้าบินยาวๆน่าจะยาวแบบเรา warp มาจุดนี้แล้วก็ใช้น้องเบน ว้าว เดี๋ยว ขึ้นก่อน ว้าว เดี๋ยวให้น้องเจดากอนพักแป๊บ ตัวนี้ฟังยังไม่เคยได้ นี่ สองตัวนี้แน่เลยอ่ะคือน้องพาราดิอุสอ่ะ ว้าว โอเค ตัวไหนวะเนี่ย สาดกระสุนไว้ก่อน น่าจะใช่แล้วแหละตัวที่ล้มเนี่ย มี4ตัวมีเนโคมัสด้วยอ่ะ โอ้โห ตายแล้วอยู่กับ4เลยเหรอ อยู่กับ4เราทับเลยเหรอ ว้าว น้องคนละสีนะคะทุกคนน้องไม่เหมือนกันน่ะ เราต้องใช้ปืนยิงจรวดอ่ะ เราต้องปิดต่อสู้แบบนี้ ว้าว โอ้ เลือด 9,000 ไอ้ เฮ้ เดี๋ยว หาวิธีสู้อ้าโดน โอ้โห มีน้องพาราดิอุสกับเนโคมัสนะคะทุกคน กริ้งอ่ะกริ้งโอ้ยโดนชาร์จน้ำแข็งไปเมื่อกี้ ว้าวมีไฟกับน้ำแข็งอ่ะ ยิง เนโคมัสคือตัวนี้ ว้าว ว้าว เดี๋ยว จะเก็บน้องเจดาก้อนแล้วเอาโซอี้ลงมาแทงนี่ไหมเนี่ย ว้าย โอเค ไป ตัวนี้น่าจะเป็นพาราดิอุสอ่ะโอ้ยรับแขน ยิง ตัวไหนพาราดิอุสตัวไหนดี เนโคมัสปะเนี่ยดูไม่ออก โอ้ย ทำลาย อะไรวะเนี่ยไม้ มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ อย่าเก็บมากเอานั้นเก็บ ยิง ยิง โว้ น้องเนโคมัส ไป ตัวที่อยู่ด้านหน้าเราคือเนโคมัสนะคะทุกคน แป๊บนึง อะไรวะเนี่ย โอ้ยไม้มาจากไหนตั้ง800โอ้ย จะตายเพราะแบบเนี้ย ไป อัดเลย ฮะโลกที่หนึ่งยัดโลกที่สองอัดไป ใส่ ว้าว โดนขาตะแกง จากน้องพาราดิอุสแล้วตามสมทบด้วยน้องเนโคมัส หลบ ว้าวลงไปเลย โย่ เนโคมัสกระจุย บอกเลย ระวังไป หลบได้ตัวหนึ่งแต่โดนอีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรน้องเนโคมัสทั้งคู่ โย่ ซัด ใส่ แล้วก็ซัด เราต้องสู้น้องเนโคมัสห่างจากน้องพาราดิอุสนะคะทุกคนผมว่างั้นเดี๋ยวมันช่วยกันน่ะ แล้วเราจะจับน้องเนโคมัสไม่ได้ มันเหมือนไปหาพวกอ่ะ ไป ใส่ ซัด ใส่ แล้วก็ ลบ กระสุนมันนะคะทุกคน น้องเนโคมัสเหลือประมาณ 4,000 5,000 แล้วอ่ะ เหี้ย ลบ ว้าว เราต้องบินสู้นะคะทุกคนเพราะว่ารอบที่แล้วฟ้าเก็บหินเก็บแร่มาบานเลย ไอ ถ้าดองโดนน้องพาราดิอุสไปนี่โดนแช่แข็งแน่ ใส่กระสุน ยายระวัง ซัด ม้วนตุ้ยไปเลย ใส่ ซัด อย่างนั้นแหละ ใส่ เล่งและซัด เหลือ1,000 กว่าแล้วเว้ย ซัดไป เฮ้ โอเค1,300แล้ว เย้ย400อัดปืนไรเฟิลไปแล้วกัน ระวัง ว้าว โดนเฉียวๆนะ ระวังโดนแช่แข็งว้าวทั้งลูกไฟอุ้ยมาตามๆกันเลย น้องอยู่คู่กันนะคะทุกคน ตัวหลังนี่แหละเลือดเหลือ200กว่าแล้ว โอ เคซัดไป หลบกัน ยิง ว้าว อุ้ยน้องเนโคมัส ไปหาพวกแล้วอะ ลง น้องบินตุยไปแล้วหนึ่ง โอเค เวนเล่มออกมา เวนเล่มต้องมาช่วยแม่แล้วไป โอ้ยสมุนองกลมจะมาเพื่อ สมุนองกรมมันจะฆ่าของเราวะ ไอ้บ้าเอ้ย เราต้องไปจับแล้ว โอเค เอ้ยสมุนองค์กร มันเอาไปแล้วตัวหนึ่งอะทุกคนมันเล็งน้องเนคอมัสเหมือนกันน่ะ เราต้องได้น้องเนคอมัสไปสักตัววันเนี้ย จะไม่ยอมสมุนองค์กรแน่ไอ้ บ้าเอ้ย ว้าย มันเอาน้องเนคอมัสตายไปแล้วตัว ไอ้สมุนองค์กรตัวร้าย สาสู้ตั้งนาน มาชิงปาดหน้าไปเนี่ยนะ ซัด ไป น้องเนคอมัสนะคะทุกคนน้องจะงอยหัวสีแดงแบบนี้เปิดไปเลย ฮะเปิดแบบ เปิดก่อนได้เปรียบอ่ะ อย่าให้น้องเปิดนะคะทุกคนน้องเปิดแล้วน้องสุดอ่ะบอกเลยถ้าน้องเปิดน้องสุดอ่ะ รอบนี้ฟางจะหมายหัวแค่น้องเนคอมัส บินหลบบินหลอย ฟางบอกเลยบินหลบบินหลอย น้องบินไม่ได้นะคะทุกคนแต่เราบินได้ บินหลบบินหลอย เฮ้น้องมาอยู่ตัวเดียวเดียวแล้ว ก็ดีนะคะทุกคนน้องอยู่ตัวเดียวเดียวอ่ะเพราะว่าจะจับได้ง่ายอ่ะ ถ้าน้องอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะฟางก็ไม่รู้ว่าจะจับตัวไหนอ่ะทุกคน ตาย ว้าว มันมีพวกเป็นแบ็คนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไร ใจสู้สักอย่าง ไป อุ้ยมันกลับไปหาพวก ซัด ใส่กระสุน ซัด ว้าว บินเข้าไป ไป กระจุย บอกเลยกระจุยจ้า จะมีน้องพาราดิอุสคอยช่วยนะคะทุกคนน้องเนคอมาตัวแรกตัวนี้เลือดมันจะเหลือน้อยแล้ว ไป ซัด โอเค ของเนคอมาตัวซ้ายนะคะทุกคนเลือดมันจะเหลือน้อย500แล้ว โอเค ไลเฟิลเลย เย้ โอเค ยิงใส่กระสุน เดี๋ยว เฮ้ยสมุนองค์กรน่ะ มันมาอีกแล้วว่ะ ไม่ได้เลยนะ ไอ้สมุนองค์กร อย่าขัดขวางการสู้ได้ไหม ไป น้องเนคอมัดไปแล้ว ว้าว ตัวแรกเนี่ยแหละทุกคนคือเลือดมันน้อยอยู่แล้วอะ เหลือสักประมาณ100แล้วกันแล้วฟางค่อยจับ ใช้สีม่วงจะไม่เสียดายบอลแล้ว ตายแล้ว น้องบินโจมตีอ่ะทุกคนเราต้องสั่งไม่ให้โจมตีอ่ะ เดี๋ยว ไป ว้าว เอ้ยขอให้ได้ขอให้โดน ว้าว ว้าย จับ เสียบอล ว้ายหลบ ว้าว จับ น้องเนโคมัส ว้ายหลบ จับ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดน้องเนโคมัสอย่าหลุดอย่าหลุด เหมือนจะจับได้แล้วนะคะทุกคน เหมือนจะได้น้องเนโคมัสมาแล้วนะ เหมือนจะได้น้องเนโคมัสมาครอบครองหนึ่งตัวได้น้องเนโคมัสมาแล้ว ว้าว